สวัสดีครับพี่รองครับ
ครับครับ ครับผม
อยากให้พี่หลองวิเคราะห์คู่หยุดโลกครับที่จะต่อยกันเช้าวันเสาร์นี้แล้วฮะซุปเปอร์เล็กกับแฮกเกอร์ตี้
ซุปเปอร์เล็กกับแอกตี้เหรอครับซุปเปอร์เล็กนี่ก็ผมบอกคำเดียวว่าอย่าประมาทเลยเพราะว่าแอกตี้นี่อาวุธแม่ไม้มวยไทยของเขานี่รวดเร็วนะครับ และเขาเป็นทุกอย่างครบทุกอย่างครับ
อืม
และเป็นฝรั่งที่รวดเร็วด้วยนะครับ หัวใจก็ดีอีกต่างหากแล้วแชมป์คำว่าแชมป์โลกครับผม เราไปชิงเขานะครับ แล้วก็ให้กำลังใจน้องนะครับ ถ้านับได้นับ ถ้าน็อกได้น็อกครับ ผมแต่อย่าประมาทเขาครับ
ครับส่วนตัวพี่หลองแล้วก็ ในมุมมองของที่เป็นนักกีฬานักมวยด้วยกันเนี่ยซุปเปอร์เล็กเพิ่มมาสิบปอนด์จากเดิมที่ต่อยร้อยสามห้ามาต่อยร้อยสี่ห้าตรงนี้คิดว่ามันจะเป็นข้อเสียเปรียบไหมที่แบบเราเพิ่มมาในการทำเนี่ย
ครับ ครับ ถามว่าเสียเปรียบเสียเปรียบไหมเสียเปรียบครับ เพราะว่าอย่างเราเราอย่างผมจะขึ้นไปนี่สมมตินะจะขึ้นไปนี่รูปเล็กจะขึ้นไปนี่ความหนักของเขานี่เขาต่อยอยู่ weight ของเขานี่มันหนักผิดกันเนี่ยครับครับ ความเตะความโน้มหน่วงของเราอาวุธเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะอย่างของเราขึ้นไปเนี่ยมันก็มีมีผลอยู่ครับไอ้จุดตรงนี้ครับ
อืม
ครับผม
แล้วเรื่องของบรรยากาศเราไปต่อยที่อเมริกาส่วนนี้ในมุมมองตรงนี้พี่หลองมองไงตรงนี้
โอ้โหยิ่ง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 มีส่วนเลยครับ และไหนจะอากาศนั่งเครื่องไปอีกครับ
อืม
ขนาดผมไปญี่ปุ่นแค่แป๊บเดียวผมยังเหนื่อยเลยครับ มันมันแตกต่างกันกับบ้านเราเยอะนะครับและครับ
อืม เรียกว่ามีผลเลยสำหรับสภาพสภาพอากาศ
ไม่มีผลมีผลแต่ ซุปเปอร์เล็กอาจจะชินบ้างแล้วล่ะเพราะว่าไปสองสามวันแล้วไปเก็บตัวครับ
อืม
ก็ขอให้กำลังใจซุปเปอร์เล็กเอาแชมป์กลับมาได้ครับ
ครับผมแล้วส่วนตัวพี่หลองนะเขาเป็นการชิงแชมป์มวยไทยห้ายก คิดว่ารูปเกมที่ออกมาเนี่ยมันจะครบยกไหมคู่นี้
ผมว่า อาจจะมีนับอยู่ครับ มีนับมีน็อกได้อยู่นะส่วนตัวผมครับเพราะอาวุธหนักทั้งคู่อยู่ นะครับ
อื
นับนี่น่าจะมีอยู่หรอกเพราะว่าห้ายกครับผม
ม
และนวมเล็กด้วยครับ
ยังไงก็ยังฟันธงเนาะเชียร์
ปาตังก็ให้กำลังใจซุปเล็กเอาแชมป์กลับมาประเทศเราครับผม
คนไทยด้วยกัน โอเคครับ
อีกคนหนึ่งบังสัน
บางสันครับ
เจอกับเดียเลสันอายุอานามนี่พอๆเลยนะ
เหลี่ยมก็ พอๆกันใช่ไหมครับ ครับ
สามสิบ
สามห้า
เจ็ดกับสามเก้า
อ๋อเหลี่ยม
สามห้าสามเก้า
เหลี่ยมน่าจะสามเก้าใช่ไหมแต่เหลี่ยมนี่ถ้าไปต่อยประเทศเขาผมว่าเขาน่าจะต่อยดีนะครับ
อ่าเรียมสามเก้า
เพราะว่าผมเห็นเหลี่ยมก็ชกมานานแล้วครับ แล้วก็อาวุธมวยไทยนี่ก็ครบหมดเลยครับลูกหนักก็มี แต่ถ้าไป อย่าประมาทอย่างเดียวว่าเสกสรรกลัวลุ่มล่ามหน่อย ครับ เพราะว่าก็ระวังเขาเสกสรรสู้ๆครับให้กำลังใจนะครับ ครับ
เหมือไหนเหมือกันคู่นี้
เหมือนในเมื่อกันก็เชียร์คนไทยเสกสรรก็อาศัยลูกเสียงเฮเสกสรรก็ มีลูกหัวใจเยอะกว่าเหลี่ยมแน่นอนครับ
ครับผม ครับ
โอเคขอบคุณครับพี่รองครับ